สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้ก็มีแนวทางลาวพัฒนานะคะของวันที่สองมาแบ่งปันนะคะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชื่นชอบค่อยตามไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ งวดที่ผ่านมาน่าเสียดายนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าในตารางสามตัวนะคะแอดเจาะหลุดเนาะ ใครที่หยิบจับในตารางไปเป็นแนวทางได้สามตัวสองตัวก็ยินดีด้วยนะคะ สามแปดแปดเก้าสามสองนะคะ แอดให้เก้าสามเจ็ดนะคะ บนออกเก้าสามสอง ผิดแต้มเดียวนะคะ พี่น้องจ๋าให้เก้าสามเจ็ดมาเก้าสามสองเข้าในตารางนะคะ เก้าสามสองนะคะ เน้นให้สามหนึ่งมาสามสองพี่น้องจ๋า อ่าสายวิ่งสายรูดนะคะ เข้าที่ อ่าเด่นเก้าเด่นสามวิ่งรูดนะคะ ใครที่นำเก้านำสามไปวิ่งไปรูด ยินดีด้วยนะคะ ส่วนสองตัวล่างชุดสี่ตัวนะคะแปดเก้านี้หลุดนะคะ พี่น้องจ๋า แปดของเราไม่มีเนาะ สายวิ่งสายรูดนะคะเก้ามาบนมาล่างเลยเนาะ ส่วนสองตัวล่าง ชุดหกตัวนะคะ ฝั่งพี่น้องสปปลาวสามแปด ก็เข้าเด่นสามวิ่งรูดนะคะ พี่น้องจ๋า ต้องกลับขอโทษขออภัยเนาะต่อหลุดนะคะ เกือบแตกสามตัวนะคะเนาะ เจาะให้เก้าสามเจ็ดมาเก้าสามสองเข้าในตารางนะคะใครที่หยิบจับในตารางมีโชคมีลาภนะคะ ได้สามตัวสองตัวก็ยินดีด้วยเด้อ ก่อนจะไปรับชมแนวทางของวันที่สองนะคะ เข้ามาแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ หวยรัฐบาลไทยวันนี้แอดก็ ต้องกลับขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องจ๋าหลุดเนาะ น้องนิปุนบอกงวดที่แล้วนะคะหวยลาวเนาะ อ่าศูนย์เก้าเนาะเจ็ดศูนย์เก้าแอดก็ไม่ได้ตามนะคะพี่น้องจ๋า เขาก็มาบอกอีกนะคะเมื่อเช้าเนาะเจ็ดแปดแอดก็อื้อหือ เลขอันนะคะจ่ายครึ่งแอดก็ จัดไปก็หมดเยอะเหมือนกันนะเมื่อเช้า น่าเสียดายนะคะพี่น้องจ๋าไม่ได้ตามตัวเดิมเนาะ อ่าแอดทำเป็นคลิปสั้นให้นะคะงวดที่ผ่านมาให้ให้เมื่อวันที่สามสิบนะคะ น้องบอกเนาะก็ไม่ได้ตามนะคะพี่น้องจ๋าน่าเสียดายนะคะ อ่ะตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะไม่มีใครให้แนวทางเข้าทุกงวดนะคะ มาลุ้นกันต่อนะคะของวันที่สองนะคะพี่น้องจ๋าใครโชคดีหวยไทยก็ยินดีด้วยเด้อวันนี้เนาะ อ่าสำหรับลาวพัฒนานะคะสี่คู่เน้นของวันที่สองกุมภาพันธ์นะคะ วันนี้ให้เด่นหนึ่งเด่นเจ็ดนะคะเด่นหนึ่งเด่นเจ็ดวิ่งรูดนะคะเด่นหนึ่งเด่นเจ็ดวิ่งรูดนะคะ สามชุดเน้นนะคะแอดให้เอสี่ชุดเน้นเนาะสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดหกนะคะสามหนึ่งเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสามเจ็ดหกนะคะคู่นี้กับหัวเป็นเจ็ดเก้าด้วยเด้อพี่น้องจ๋า อ่าชุดสามตัวนะคะ เอสให้ให้ไปที่เจ็ดสามหนึ่งนะคะเม็ดเดียวเนาะเจ็ดสามหนึ่งนะคะหรือว่าใครชอบในชุดรองนะคะหรือว่าไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ก็ลองพิจารณาตัวเลขในตารางไปเป็นแนวทางได้นะคะระวังนะคะระวังหวยไทยนะคะพี่น้องจ๋าสามหกหกสามระวังมาออกหวยลาวนะคะของวันที่สองด้วยนะคะพี่น้องจ๋าถ้าใครมีทุนก็ติดติดเอาไว้ด้วยเด้อพี่น้องจ๋าชอบนำหวยไทยมาออกหวยลาวหวยลาวมาออกหวยไทยนะคะพี่น้องจ๋าเนาะก็ลองนำไปเปรียบเทียบดูนะคะให้ระวังนะคะกลัวมานะคะพี่น้องจ๋ายังไงก็หยิบจับตัวนี้ไปเป็นแนวทางก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะขอให้มาตัวที่แอดจับคู่ให้เจาะให้เนาะหลังจากหลุดเจาะหลุดนะคะเจาะหลุดแต่ว่าเข้าในตารางเนาะงวดนี้ขอให้มาตัวที่แอดเน้นให้นะคะพี่น้องจ๋าขอให้แตกขอให้ปังนะคะขอให้เดินดีนะคะพี่น้องจ๋ายังไงก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณทุกการรับชมค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า